สวัสดีค่ะ มาดามแอนเจิลผู้หญิงซีวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela Healer Tarot 3855 ช่องของการดูดวงด้วยจิตสัมผัส จิตวิญญาณ Intuition นำกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ สายมูนะคะ สายอธิษฐาน สายจิตวิญญาณ สายจักรวาลเชิญทางนี้เลยนะคะ วันนี้มาดามจะมาทำภาคต่อนะคะ ของ หัวข้อเรื่องความรักนะคะเป็น EP 3 นะคะ ภาคต่อคือภาคที่2นะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราดูกันเอาไว้มันไม่จบนะคะ มันมีไพ่3ใบนี้นะคะ ออกมาย้อนแย้ง เพราะว่า ของภาคหนึ่งนะคะเป็น energy ที่ บวกมากๆนะคะ หัวข้อเรื่องก็คือ เขาจะหยุดอยู่ที่เราเพียงคนเดียว ไหมนะคะ ปรากฏว่าภาคหนึ่ง Happy Ending นะคะ สวยงามนะคะ เขาอยู่กับเราไม่มี Energy ของมือที่3เลย แต่ปรากฏว่าพอเราจะปิดจบกันนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาย้อนแย้งมาดามก็เลยขยายกลับกลายเป็นว่ามันมีเป็นประเด็น เพราะฉะนั้นจึงได้เป็น ที่มาของการทำภาคที่2ใน EP 3 นะคะ รวมความรักเป็น Random นะคะ แล้วก็ Timeless ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดามจะเช็ค Energy ของคุณก่อนนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็เป็นการอ่านไพ่แบบภาพโดยรวมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ เรื่องของท่านใดท่านหนึ่ง และก็ท่านที่สามารถ เข้ามารับชมรับฟังได้ก็คือสุภาพบุรุษสุภาพสตรี เพศทางเลือก เพศที่3ทอมดี้ตุ๊ดเกย์อะไรได้หมดเพียงให้คุณเอาไปปรับใช้เท่านั้นนะคะ นาจี้นี้นะคะเป็น timeless นะคะ แล้วก็เป็น random ด้วย ไม่ว่ามาดามจะดึงดูดใครเข้ามานะคะ ก็ขอให้เป็นสิ่งที่ดีๆ แล้วก็เป็น คำแนะนำที่เอาไปสร้างสรรค์ปรับใช้ในชีวิตนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ภาคที่2นะคะของหัวข้อเรื่องที่ว่าเขาจะหยุดอยู่กับเราเพียงคนเดียวหรือไม่อะไรอย่างไรนะคะ แต่ ไพ่ The Romance Angel ออกมาว่า Deception หมายความว่าการใส่หน้ากากเข้าหากัน มาดามก็ขยายต่อ ด้วยคำว่า2เหรียญแบบนี้นะคะ ไพ่2เหรียญไพ่24 2เหรียญมีความลังเลสงสัยไม่แน่ใจซะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ของนักบวชนักบุญนะคะ คนบางคนนะคะเราแปลได้หลายหลายหลายหน้ามากนะคะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวหรือทั่วไป หรือแม้กระทั่งคนที่มีอายุแก่มากๆ คนที่แก่เรียนนะคะ มีปัญญามีสมองมีความรู้ เดี๋ยวเราจะให้ไพ่เล่าเรื่องกันและขยาย3ใบนี้นะคะ ว่าหัวข้อเรื่องในวันนี้นะคะเป็นภาคต่อนะคะ ความรัก EP 3 ภาค 2 นะคะ เขาจะหยุดอยู่กับเราเพียงคนเดียวหรือไม่อย่างไรนะคะ มาดามขออนุญาตทำตรงนี้ก่อนนะคะ ก็คือ เช็ค energy พลังงานของคนที่เป็นเจ้าของพลังงานตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์รู้สึกว่าจะคลุมเครือนะคะ เรามาต่อกันนะคะ จะใช้ไพ่พระพิฆเนศเช็คพลังงานคุณแล้วกันนะคะ ว่าท่านที่เข้ามาฟังเนี่ยนะคะมาดามดึงดูดใครอะไรอย่างไรนะคะ แล้วก็ใช่ energy ของคุณหรือไม่เช่นไรนะคะ ฟังเอาไว้เป็นคำๆฟังเอาไว้เป็นคำแนะนำฟังเอาไว้เป็นนิทานที่มาดามเล่าเรื่องให้คุณฟังก็แล้วกันนะคะ อย่าไปวิตกจริตหรือเอาไปตัดสินใจอะไรในชีวิตนะคะ เพราะว่าการดูดวงโดยภาพรวมแบบนี้นะคะ 70% เป็นของเจ้าตัวของเจ้าชะตา 30% เป็นหมอดูที่ สามารถทำนายทายทักให้คุณไม่ว่าจะแม่นยำหรือ ขนาดไหนเหมือนตาเห็นยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเจ้าชะตาทั้งหมดทั้งปวงค่ะอามาดามไปต่อนะคะ cultivation นะคะใบที่1นะคะไพ่พระพิฆเนศบอกเช่นนั้น แล้วก็ fulfillment ค่ะ เติมเต็มกันและกัน แล้วก็ delight มีความสุขนะคะ cultivation แปลว่าอะไรนะคะ cultivation แปลว่าการเพาะปลูกการปลูกฝังนะคือนี่นะคะ ประเด็นมันออกมาชัดเจนนะคะ หมายความว่าคนบางคนอาจจะอยู่ในการลังเลสงสัยหรือว่าหลอกลวง คู่ของคุณหรือแม้กระทั่งการหลอกลวงตัวเอง มันก็เป็นไปได้มันถึงได้เกิดไพ่ประเด็นตรงนี้ขึ้นมาใส่หน้ากากเข้าหากัน มีการไม่พูดความจริง มีการมุสาวาทาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อกัน เพราะฉะนั้น cultivation ของไพ่พระพิฆเนศบอกมาเลยว่าการเริ่มต้นใหม่ การอบรมการสั่งสอนมันจะต้องมีการ clearing clear energy อาจจะเป็นตัวคุณเองที่ทำเรื่องนี้ หรือว่าคู่กรณีของคุณหรืออะไรใด ๆ ก็เอาไปปรับใช้กันนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีการอบรมบ่มนิสัย เริ่มต้นกันใหม่ จะมีการเริ่มต้นใหม่ไหมอยากให้เขาหยุดอยู่กับเราคนเดียว หรือคุณจะหยุดอยู่กับใคร เพียงคนเดียวมันอยู่ที่พลังงานและตัวตนของคุณทั้งหมดนะคะ หมอดูเป็นเพียง ผู้อ่านนะคะ แล้วก็การทำนายทายทักแบบภาพโดยรวมเพื่อเอาไปเป็น แนวทางแนะนำชี้แนะเท่านั้นนะคะ แล้วก็ fulfillment เติมเต็มตัวคุณเอง หรือเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ว่าเราขาดอะไรอะไรที่มันไม่สมบูรณ์เพราะเราดูกันเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ delight แปลว่าความสุขมันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณทั้งคู่หันหน้าเข้าคุยกัน แล้วปรับพลังงานให้มันสมดุลกันว่าความรักของเรายังไปต่อกันได้หรือไม่อย่างไรนะคะอ้าวเราเริ่มต้นแล้วไปต่อเลยนะคะ ด้วยไพ่24นะคะ ตอนนี้จะต้องขอเช็ค energy ของคุณทั้งสองคนก่อนนะคะ ของคู่กรณีของตัวตนของคุณทั้งคู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็จะเช็คดูว่าใครที่สามารถเข้ามารับฟัง Energy นี้นะคะ คลิปนี้กองนี้ความรักคุณจะหยุดเขาจะหยุดอยู่กับเราเพียงคนเดียวหรือไม่นะคะ ก็คือเลิกเจ้าชู้เลิกเป็นไก่แจ้เลิกไก่กาอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะคะเช็ค Energy ให้ 6 ใบนะคะว่า ราศีไหนเกิดวันอะไรใครเข้ามารับฟังได้นะคะ เปิดมาใบแรกก็เป็น The Tower เลยนะคะ เป็นไพ่ของดาวอังคารนะคะ คนวันอังคารแน่นอนนะคะ The Star ราศีกุมนะคะ เดี๋ยวมาดามอ่านต่อเลยนะคะสองดาบนะคะ เก้าเหรียญนะคะ Energy คนโสดมาเต็มนะคะ บอกเลยนะคะ คนโสดคนที่รักตัวเองมากๆนะคะ บอกได้เลยว่าคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้เป็น เจ้าของพลังงานนี้ก็จะมีคนชาววันอังคาร และก็ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ชาวราศีกุมนะคะเป็นไพ่ The Star นะคะ แล้วก็ไพ่ เก้าเหรียญนะคะ เป็นคนโสดก็เป็น energy นี้ได้หรือแม้กระทั่งชาวราศีตุลนะคะ มิถุนกุมตุลแต่ว่ามันออกมาเป็นเพียงราศีตุลก็คือThe Justice แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นราศีกุมราศีตุลคนวันอังคารนะคะ คนวันเสาร์นะคะ เป็นเจ้าของ energy นี้นะคะ เมษสิงห์ธนูใช้ได้นะคะเอาลองดูค่ะ หรือแม้กระทั่งแต่คนธาตุดินนะคะ ไม่มีคนธาตุน้ำอยู่ในนี้เลย และก็อย่าไปยึดตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการอ่านแบบภาพโดยรวมคนที่เข้ามารับฟัง คลิปผ่านทางช่อง YouTube แบบนี้นะคะ ไม่ใช่ เป็นของAngela Healer Tarot อย่างเดียว เท่านั้นจะมีคนอื่นอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเอาไปปรับใช้ดูว่ามันเป็นอะไรอย่างไรเช่นไรนะคะ มาดามกระดกลิ้นนิดนึงนะคะ <laughs> อ้าวช่วงนี้ยังใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้เดินทางกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ให้มาดามเคลียร์ทุกอย่างให้มันเสร็จแล้วก็เที่ยวให้สบายใจก่อนนะคะ เพราะว่า 3 ปีเต็มๆที่เราไม่ได้กลับมาเมืองไทยเลย เนื่องมาจากสภาวะโลกนะคะ สภาวะโรคระบาดโควิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปทางที่ดีและเริ่มดีขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มาดามก็เลยอยากจะกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของเรานะคะ แต่อย่างไรในครอบครัวก็ยังอยู่ที่นู่นนะคะ นอกเรื่องนิดนึง แต่ว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะ เอาค่ะ มาตัดเลยฟังเลยนะคะ 12 ใบ มาดามใช้ไพ่6ใบ เนาะ เช็คกันดูค่ะว่าเจ้า ของ คลิปนี้ดวงชะตานี้คุณเป็นอย่างไรเจ้าชะตาได้9ถ้วยเห็นไหมคะถ้า Energy บอกให้รู้เลยว่า fulfillment และก็ delight มีความสุขให้ได้นะคะเริ่มต้นอบรมบ่มนิสัยจะเป็นการสอนตัวเองหรือสอนคู่ของคุณหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ9เหรียญตามด้วย5ไม้เท้าต่อเลยนะคะเดี๋ยวไปต่อนะคะ เปิดให้ดูตรงนี้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ King of Cups ก็มานะคะ7ไม้เท้ากัน Seven of Wands นะคะ Knight of Wands Energy ของธาตุไฟมาเต็มนะคะ ตะกี้นี่เจ้าชะตานะคะไม่ใช่เจ้าชะตาค่ะ Energy คนที่จะเข้ามาดูนะคะเป็นKing of Wands ตอนนี้เป็นราชินี of Wands แล้วนะคะเมษสิงห์ธนูมาดามบอกแล้ว10ไม้เท้าก็มาว้าวโอเคนะคะตามด้วย Queen of Cups นะคะ King of Cups Queen of Cups ชัดเจนนะคะไพ่ออกมา บอกได้ชัดเจนเลยนะคะว่า energy ของคุณนะคะอ้าว บอกแล้วไงคะว่า cultivation นะคะในไพ่พระพิฆเนศเช็คพลังงานของท่านที่ มีประเด็นที่ค้างมาต่อจาก ภาคหนึ่งนะคะคือเขาจะหยุดอยู่ที่เราคนเดียวหรือไม่นะคะตอนนี้นะคะไพ่ออกมาแล้วนะคะการลังเลสงสัยของตัวคุณหรือของคู่คุณก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นใคร แต่ทีนี้ขอให้เอาความรักความเมตตาที่คุณมีอยู่หรือจะเป็น energy ของคนโสดไม่ว่าจะเป็น energy คนโสดคนคู่คนความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะให้คุณปรับใช้เลยว่าอันไหนพลังงานไหนที่ผู้อ่านได้อ่านออกมาแล้วไปตรงกับคุณเข้านะคะก็แค่เอาไปเป็นคำแนะนำเท่านั้นนะคะให้เน้นการ fulfillment ก็คือการเติมเต็มซึ่งกันและกันหรือแก้ทั้งตัวเองแล้วก็ delight ก็คือความสุขนะคะบอกเลยนะคะเป็น energy ของความสุขโดยแท้ทรูอาจจะมีบ้างนะคะหนทางระหว่างที่เราเดินไปนะคะถึงเส้นชัยหรือไม่ถึงเส้นชัยก็ตามก็ขอให้มีสมดุลในการใช้ชีวิตคู่ อยู่ร่วมกันหรือเป็นแค่คนรักคนที่เริ่มจีบกันใช้ได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคะ cultivation ก็คือการอบรมบ่มนิสัยการยับยั้งชั่งใจการ กระจ่างในสิ่งที่ตัวตนของเราเป็นหรือคู่ของเรานะคะสามารถเอาไปปรับใช้ได้ตรงที่ว่า9ถ้วยนะคะ energy ของเจ้าชะตาออกเป็น9ถ้วยหมายความว่าคุณยังขาดซึ่งการเติมเต็มอีก1ถ้วยมันหายไปเติมเต็มไหมถามว่าเติมเต็มได้ไหม ในคลิปนี้นะคะเติมเต็มได้เลยนะคะเป็นพระราชาถือถ้วยแล้วก็พระราชินีถือถ้วยแบบนี้นะคะคุณทะเลาะกันนะคะคู่ไหนที่มีการ สอดส่องคอยเล็งคอยดูคอยสังเกตการอยู่เกิดความไม่แน่ใจมีทั้ง5ไม้7ไม้แล้วก็9ไม้เท้านะคะแบบนี้นะคะและยังมีพระราชินี ถือไม้เท้าอีกก็คือเป็นไพ่ของ energy ธาตุไฟมาเต็มๆ10ไม้เท้านะคะ คุณไม่ยอมนะคะ คู่ของคุณไม่ยอมตัวคุณอาจจะไม่ยอมด้วย หากว่าคุณผู้ที่เข้ามารับฟัง energy นี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณปรับใช้นะคะ คู่ของคุณบอกว่าฉันไม่ยอมให้เขาไปไหน ฉันจะต้องอยู่กับเขา เขาจะต้องเป็นของฉันคุณคะข้อที่หนึ่งมาดามจะบอกให้นะคะ เราอย่าไปยึดนะคะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร แม้กระทั่งตัวเราเองนะคะ ไม่ใช่ตัวกูของกูค่ะ อันนี้นะคะ ทราบดีนะคะในทางพุทธศาสนานะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นนะคะ มองง่ายนิดเดียวนะคะ energy กองนี้นะคะก็คือว่า ฉันรักเขามาก หรือเขารักฉันมาก คุณยังขาดเพียงหนึ่งถ้วยที่จะต้องเติมเต็มกันแต่ มันไม่สำคัญละค่ะ มันอยู่ที่คนสองคนเนี่ยตกลงกันได้ไหมนะคะ สัญญากันแล้วเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นใช่ไหมคะห้าไม้เท้าออกมาบอกเลยนะคะ โอ้ยฉันเหนื่อยใจ ทำยังไงดีนะ เจ้าชู้ไม่หายเจ้าชู้ไม่เลิกอ้าวคุณขาในเมื่อคุณเป็นคู่กัน Kings และ Queens of Cups ออกมา confirm แบบนี้นะคะ คุณไม่ต้องห่วงค่ะหนีไม่พ้นแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจ้าชู้กันแค่ไหนอย่างไรนะคะ กลับบ้านค่ะ ต้องกลับบ้านนะคะ รักรอเราอยู่ เพราะฉะนั้นอ่านง่ายนิดเดียวกองนี้นะคะ เป็น energy ของเมษสิงห์ธนูเต็มเต็มเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการเติมเต็มให้กันและกันเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะวนนะคะ เดี๋ยวจะอ่านวน เพราะว่ามันอ่านง่ายนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่Romance Angel นะคะ หนึ่งใบว่า Romance Angel จะ confirm และบอกอะไรกับคุณ นะคะ Comfort ค่ะเห็นไหมคะ Comfort บอกว่ายังไง Archangel As Raphael นะคะ Archangel As Raphael I am with you in your times of need, helping your heart to heal เห็นไหมคะ ชัดเจนนะคะ Comfort แปลว่าปล่อยวาง สบายๆนะคะไพ่ Archangel As Raphael นะคะ ไม่ใช่ Raphael ขอประทานโทษค่ะ As Russell นะคะ ก็คือ I am with you in your time of need นะคะ helping your heart to heal นะคะ ฉันจะอยู่กับเธอตลอดเวลา ฉันจะไม่ไปไหน ฉันจะดูแลรักษาใจ ซึ่งกันและกันและแม้กระทั่งของตัวเธอนะคะ ฉันมีอะไรต่อไปนี้นะ ให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่โกหกเธออีกแล้วที่รักนะ energy ที่มันเกิดขึ้นมานะคะ เมื่อปลาย Part 1นะคะ มันเป็น energy ของการลังเลสงสัยไม่แน่ใจว่าเราจะเลือกใคร เพราะฉะนั้นนะคะ กองนี้ออกมา confirm แล้วว่า ฉันเลือกคุณและคุณเลือกฉันมั่นใจได้เลยนะคะ EP 3 นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะของทุก energy ทุกพลังงานนะคะ โสด ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือแม้กระทั่งคนมีคู่นะคะ รักกันให้ใจดูแลกัน1ถ้วยคุณเติมเต็มแล้ว9ถ้วยที่ออกมาเป็นพลังงานของเจ้าชะตานะคะ คุณเป็น King และ Queen of Cups แบบนี้แปลว่าความรักของคุณทั้งคู่ยังไปต่อค่ะ และหยุดอยู่ที่คุณแน่นอนนะคะ ไม่ไปไหนนะคะ ไม่ไปไหนแล้วใจนะคะหยุดอยู่ที่เธอเพียงคนเดียวค่ะ The Romance Angel Confirm อีกหนึ่งใบสิบอกอะไรเอ่ย Playfulness ค่ะ ว้าว มาดามขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เอา energy ลบทิ้งไปหมดแล้วนะคะ เราจบด้วยคำว่า happy ending เหมือนกับภาคที่ 1 เลยนะคะ EP 3 นะคะ แบบนี้นะคะ Playfulness ค่ะ To recapture romance over your inner youthful spirit of fun to spine นะคะ บอกแล้วนะคะ playfulness นะคะ รักกันห่วงใยดูแลกันนะคะ เป็นคู่คุณทั้งคู่เป็นคู่กัน เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องลังเลและสงสัยในตัวคู่ของคุณหรือตัวคุณนะคะ ไม่ต้องมาถามว่าคุณเธอมีกิ๊กหรอ ไม่ต้องไปจับผิดนะคุณขา King of Queen และ ขอประทานโทษ King และ Queen of Cups คือคู่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ เป็นทั้ง King และ Queen นะคะ ความรักหัวใจของคุณยิ่งใหญ่เบ่งบาน เพราะฉะนั้นนะคะ Angel นะคะ Comfort Confirm เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ Playfulness นะคะ ถ้าไพ่ทั้งสองชุด Confirm แบบนี้พร้อมมาพร้อมกับไพ่ของ พระพิฆเนศก็คือ Fulfillment คุณเติมเต็มซึ่งกันและกันค่ะ คุณคือคู่ของกันและกันแน่นอนนะคะ คนที่เป็นโสดก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ คนที่ไม่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ลองดูนะคะ ในเมื่อเรา ไม่ได้ไปแย่งของใคร และใครไม่ได้มาแย่งของเรา เราคือคู่ซึ่งกันและกัน ให้ความรักซึ่งกันและกันนะคะไพ่ Delight ของพระพิฆเนศเกิดขึ้นแล้วนะคะ คู่ทั้งคู่คือคู่กันนะคะมาดามขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นพลังงานที่โอเสถียรมากอ่านไม่ยากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่และกองนี้นะคะ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ EP 3 ความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ เขาจะหยุดอยู่ที่เราหรือไม่นะคะ เกิดเป็น part 2ขึ้นมาแบบนี้มาดามขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ไม่มี energy ของความเสียใจ ความเจ้าชู้นอกใจหรือกิ๊ก นะคะ อะไรใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมาดามขอบคุณนะคะ ที่ให้ความสนใจนะคะ กด Subscribe และแชร์ให้มาดามเป็นค่าครูด้วยนะคะ ถ้าชอบใช่อย่างไรนะคะ อย่าลืมว่าการอ่านไพ่แบบนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เป็นอันแบบภาพโดยรวมนะคะ ขอบคุณที่กด Subscribe นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ กับคู่ของคุณและตัวของคุณค่ะ